ยังไงนะฮะ
เรื่องรักนะครับผมยังไม่เข้าใจเรื่องรักเลยครับ รักที่ อยู่ในพระสมเด็จ
อืม
แต่ว่าผม เริ่มจะเป็นลักษณะซื้อขนาดของพิมพ์ตามที่อาจารย์แต่ว่าเรื่องรัก
อือฮึ อืม
มันใช่ไหมอาจารย์
อันนี้มันไม่ใช่อยู่แล้ว
ใช่ไหม
อันนี้มันไม่ใช่อยู่แล้วเนาะคือ
ไม่รู้ว่า
<coughs> สวัสดีครับ คือ
ขอคำแนะนำ
คือ
ผมดูอาจารย์มา4 ปี ไม่เข้าใจเลย
ครับ ถามตัวพี่เนาะ
ครับ
คือถ้าเกิดพี่ถามว่าวิธีการดูรักอ่ะ พี่ก็ดูใน ไลฟ์บ่อยๆอ่ะมันก็จะเกิดความเข้าใจได้ส่วนหนึ่งนะแต่ว่าไอ้ที่สำคัญน่ะ คืออย่างนี้ พระสมเด็จอ่ะถ้ามีรักอ่ะส่วนใหญ่มันก็จะรักเก่านะ
ใช่ครับ
แต่ว่าที่สำคัญน่ะถ้ามันมีรักใหม่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยถามว่ามันมีโอกาสแท้ไหมมันก็ต้องดูที่พระเป็นหลักนะ มันเป็นองค์ประกอบเฉยๆพี่งงไหมไม่งงใช่ไหม
ครับอ๋อ ไม่งง
เพราะว่ารักเก่ารักใหม่แต่ก็ลงไปในพระแท้มันก็ยังเป็นพระแท้อยู่นะ ถูกไหมแต่การดูรักอ่ะมันดูได้ทุกอย่างนะพี่ไปดูพระบูชาเก่าๆมันก็มีรักนะพี่ไปดูพระเนื้อดินคนสมอพี่ไปดูพระอะไรมันก็มีรักหมดนะ พี่นึกออกปะ
ครับ
เพราะฉะนั้นในการฝึกดูรักของพี่อ่ะพี่ก็สามารถไปฝึกฝนได้แต่พี่ต้องลงทุน
ครับ
พี่ต้องไปซื้อตะกรุดพี่ต้องไปซื้อพระพี่ต้องไปซื้อเนื้อดินพี่ต้องไปซื้อพระหักหลักร้อยบ้างอะไรบ้างพี่ต้องฝึกการดูอ่ะ ถามบอกว่าเก่ามันต้องร่อนอุ้ยเก่ามันต้องแดงอุ้ยเก่ามันต้อง พี่ต้องฝึกฝนในการดูของพี่อ่ะ
ครับครับ
เนื้อออกมาถามว่าผมบอกเฮ้ยพี่มันต้องร่อนนะมันต้องอย่างนี้อย่างนี้นะ
ยังไม่ได้
มันต้องแตกมันต้องปีอย่างนี้นะ เก๊มันก็ใกล้เคียง ส่วนใหญ่มันต้องอยู่ที่พี่อ่ะฝึกฝนตัวพี่เองด้วย นึกออกไหมพี่ต้องดูคลิปแล้วพี่ก็ต้องมีตัวอย่างบ้างพี่ต้องไปลงทุนน่ะพี่ต้องลงทุนกับของสิ่งนั้นน่ะ นะแต่ถ้าเกิดพี่เอาจินตนาการอย่างเดียวมันไม่ได้พี่ต้องลงทุนคือพี่ต้องเสียเวลาดูพี่ต้องเสียเวลาพี่ต้องเสียตังค์ไปซื้อมาบ้าง นึกออกมาหนังสือก็เป็นองค์ประกอบพี่ก็เอามา adapt รวมกันแต่ถ้าเกิดพี่จะเอาแบบอธิบายออกมาให้เป็นรูปธรรมเลยมันทำไม่ได้ นึกออกปะมันก็ต้องปฏิปต่อกันไปหลายๆอย่างเพราะมันไม่ได้อยู่ในชิ้นงานชิ้นเดียว ถูกต้องไหมนะโอเคนะครับนะ